เอี่ยนใหญ่หรือว่าปลาไหลใหญ่นั่นล่ะ ปัดโถ ใหญ่คักเว้ย เบิดแซ่บก็อยู่นำเอี่ยนนี่ล่ะ ทุกวัน <laughs> อันนี้โดนพี่น้อง โดน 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 ปลาหยัง อุ้ย ของแท้พี่น้อง ปลาดุก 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 ดุกใหญ่ ดุกใหญ่ เบาๆ ก่อน เบาๆ ก่อน เบาๆ พี่ โอ้ย โอ้ ใหญ่พี่น้อง ของแท้ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมเซียนตั้มเขยปราจีน ช่องน้อยๆ ช่องนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาปักเบ็ดกับพ่อใหญ่มีครับ เราขี่ออกไปปักข้างนอก หมายมันบ่หลาย ให้ผมปักนี่ เดี๋ยวค่อยไปลัดกันอยู่พุ้น ไปครับพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายยายห่างหรอกติ ไปลุยกันเลยครับ หลังแรกก็นี่แหละครับ แหกแหกหมานเด้อ เอา ลองเบิ่งพี่น้อง น้ำมันเฮาก็ลง ปลาลงบ่ทันเบิดติ ได้บ่ได้ก็สิลงคลิปให้เบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้อง โอ้ย เกียดบ่ได้มักเลย เดี๋ยวใส่เบิ่งส่ำนี้แล้วเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาลุ้นนำกันครับ ใส่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่คือเลย ไปพ้อเผิ้งฮังหนึ่งมาหั่นนี่
ฮะ
เผิ้งฮังบักใหญ่หนึ่ง ถอยยาวๆ
บ่
เออ ไผเอาได้กล้าเอาบ่
เผิ้งฮังบักใหญ่บ่
เออ
อยู่บ่อนใดหั่น
นี่อยู่ป่า
ฮะ
นี่
บ่
เออ หาคนมาเอาแหน่เป็นหยัง
ไปมันก็บ่เห็น
เขาไปเลิกกว่านั้น
บ่
เออ
เจ้าเขาไปนี่อยู่บ่หั่น
เขาไปนั่นติ ใช่ ป๊าดโธ่
อย่างเลย
<laughs> พ่อใหญ่มีเรามาแต่เสียบเหงื่อพี่น้อง ใส่ปลาไหลใหญ่
เอาไปย่าง
ป๊าดโธ่ ข้อแขน มื้อนั้นผมมาได้แต่ปลาตองเต็มทีบอยู่ นี่พี่น้อง รอบเสียบเหียได้นี่ ถือว่าหมานแล้วเล่า
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ปิ้งหยังเขาเอิ้นปิ้งงู
บักไหลใหญ่พี่น้อง บักไหลใหญ่
โอ้ ปิ้งเอียนบ่
เออ
ภาษาลาวเอิ้นเอียน เอียนใหญ่หรือว่าปลาไหลใหญ่นั่นล่ะ ปัดโถใหญ่คักเว้ย
กินเบ็ดพี่น้องเอ้ย เบ็ดได้พี่เอาคนน่ะ ไม่ได้จะขาดบัตรพี่น้องเอ้ย
เบ็ดขาดเลยบ่
บ่ขาด ขาดบัตร ขาดบัตร
ขาดบัตรดึงบ่
จะขาด ถืกหวยบ่ถืกกินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย หมดไป 1,000 กว่าบาท
มันบ่ไปบอกเลขเจ้าบ่ ปลาดุกตัวนั้น บ่ งวดก่อนนั่นแหละ
บ่
อุตส่าห์ปล่อยมัน นี่มาเอาแม่ มาเชื่อมในเร็ว
ๆ เอามาแม่
มันจะเข้ากองไฟ
เอามาติล่ะ เอามาย่างเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ย จะเข้ากองไฟ
โอ้ย ย่างเลยเฮา
ย่างเลยบ่
เออ
ย่าง เอาเบ็ดใส่น้ำบ่ ย่างสิเลยบ่
โอ้ คือจะโหดเลยเบ็ดนี่ เบ็ดหลายปีอ่ะ
โอ้
โอ้ สุดยอดเลยเนาะ
ทำสิกินปลาพี่น้องเอ้ย นี่มันอยู่นี่นี่ อยากเข้ากองไฟ
โอ้ เสียมใหญ่พี่น้องเอ้ย โลละ 300 กว่า
ว้า หน้านี่บ่
ของแท้พี่น้องเอ้ยบัด
ปลาเสียมใหญ่ก็จะแม่นอยากเข้ากองไฟ เอ้ย ดึงขึ้นเลย ให้พี่น้องเบิ่งนั่น อุ้ย มากินอยู่ใกล้กองไฟจน เดี๋ยวมันตายเด้อ กินบ่เลิก
เลิกบ่วะ
บ่นี่ กินเบ็ดนี่
โอ้ย
โอ้ย บักเลิกเลย
เลิกเลย
บ่ต้องไปยามดอกมั้งนี่ ถ้าจอบเอาอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวหุยเลยพี่น้อง เบิดแสบก็อยู่นำเอียนนี่ล่ะ สุกบ่ สุก สุก ไปใส่อีก
สุก
สุกหลายบ่หวานเนาะ
บุ้ย พี่น้องเอ้ย
มา มา พี่น้องเอ้ย กินข้าวเด้อบ้าน
ใส่เบ็ดได้เอียนไงพี่น้องเอ้ย เบ้ย
เบ็ดเท่านั้นแหละเนาะ เออ แล้วห่อแจ่วมานำ ใส่อยู่
ใช่บ่
แซ่บก็แซ่บ มาพี่น้องมา หางมันดอก เออ
มันก็พอพี่น้องเอ้ย เนาะ หลายปีแล้ว เอ้ย มันจะมีอะไรเป็นไรมั้ย
เนาะ ขันเอาหม้อมาเนาะ ต้มเนาะ โอ้
เนาะ
บ่ฮู้ว่าสิได้ปลาไหลนี่แหละ
สุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย มากินข้าวปลา
บ้านก็นึ่งปลาค่อใหญ่อยู่ได้ แห่งบ่มา บ่กินเนาะ
ปลากระไรตัวละโล เอาขึ้นมาออกกินอยู่บ้าน
ปัดพี่น้องเอ้ย พูด
เอ้ย โอ้ย กิน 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 มื้อเช้านี่ขายไป 6 โล พี่น้องเอ้ย ปลาไหล 7 โล 6 โลครึ่ง
โลจักบาท
180
ขาย 200 แพงโพดนะ
จังไงล่ะ
ตัวบ่ใหญ่
นั่นเหลือก็ไม่เหลือ
ขายได้เงิน 400 บ่ ซื้อเลขเบิดพันกว่า
ของข่อยได้ 700 700 ไปแล้วของข่อย
บ่พอฮอดค่าเลข
ถ้าเรียกว่าเป็นหยังพี่น้องเด้อ วิกชนวิก สิ้นเดือนพุ่น ได้ปลาไหล 5 มื้อก็พอแล้ว ฝากใจพี่น้องเอ้ย ฝากเอง เอาอีสานนี่ นี่เมียปลากินหมดทุกคนเลยนี่
ไปยามเบ็ดกันพี่น้องมัน ตอนนี้เราติดถุงแล้วล่ะ
ว้า สุดยอดเลยเว้ย โอ้ย หมด
ทางผมคือได้ยินเสียงปลาสวบ เห็นบ่ หลังนี่เอาพี่น้อง เบิ่งหลังนี่ก่อน ปลาหยัง โอ้ย ปลาหยังพี่น้อง โอ้ย เจ็บแน่นคักเลย โอ้ ปลาตะกับหน่อย ปลานิลหรือปลาตะกับ ปลานิลน้อยพี่น้อง มาจังใดของมัน หมอคางดำคือสิบ่มาฮอดสิติ ใส่เหยื่อไว้พี่น้อง โอ้ย ตองปลาตอง โอ้ย ตาแดงจีกๆ อยู่พี่น้อง อุ้ย เอา เอา <coughs> อุ้ย ถ่ายอยู่นี่แล้วพี่น้อง หก โอ้ย ตองใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น โอ้ ตองใหญ่ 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 กินเลิกจ่อย ก็ถึงสิปลดได้ ปลดทางเหงือกแล้วพี่น้อง คือสิบ่รอดดอก หมานเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เหี่ยวเขี้ยวขอไปไกลๆเด้อ ย่านจะได้งู ไปเบิดโต ไปละ จำเบ็ดได้ปุ๊บ นี่ หักง่าไม้ไม้เลย เอาบ่ โอ้ย อ๋อ บ่เอาเลย โอ้ย บ่สมกับลุยป่ามาเลยพี่น้องเอ้ย เผิ้งก็อยู่ต้นนานี่ได้ยัง เดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายให้เบิ่งดอก น่ะ บ่เอาเลย เดี๋ยวเทื่อหน้าพาไปหมายตีนบ้านดอกพี่น้อง ค่อยบ่ฮก มาฮกหลายคลิปแล้ว อันนี้โดนพี่น้อง โดน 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 ปลาหยัง อุ้ย ของแท้พี่น้อง ปลาดุก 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 ดุกใหญ่ ดุกใหญ่ เบาๆก่อน เบาๆก่อน เบาๆพี่ โอ้ย โอ้ ใหญ่พี่น้อง ของแท้ คุณโลแล้วพี่น้อง บ่อยู่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว หาหม่องตั้งกล้องก่อน น้อง อุ้ย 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 โอ้ เดี๋ยว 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 ตบหูจักบาทนึง ของแท้พี่น้อง เห็นบ่ เฮ้ย หักเงียงครับ เอ้ย โอ้ นี่พี่น้องก็จะ จะ ถือคุ้มแล้วพี่น้องเที่ยวนี้ ลูกยักษ์ โอ้ย ยางมากคือบ่ค่อยดิ้นปานใด จักจำเบ็ดได้บ่ดอกพี่น้อง โอ้ย พาพี่น้องมาหกเลยเด้อ โอ้ นี่หลังหนึ่ง บ่เอาดอก เดี๋ยวเสียบเหงื่อก่อนครับ หลุดมาหลังนี่ หลุด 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 เดี๋ยวเบ็ดอีกบ่กี่หลังดอกพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันได้เด้อพี่น้อง อยากให้ไปหมายใด คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนะครับ เพราะบ่เหงา ผมสิพยายามตอบ ไป เที่ยวแรกบ่ได้ก็แสดงว่าบ่ผ่าน
แม่นอยู่
ตอบก็แห้ง
อันนี้เอาไปนี่ได้บ่
บ่มีคนเข้ามาดอกติ พี่น้องแม่ โอ้ย
โอ้ย อีหยังวะ
ปลาอีหยังเนี่ย
น้องได้ล่ะ
นี่เดี๋ยวอยู่ป่า
แม่นอีหลี หมู่มันตัวนั้นละ
โอ้ ตัวเป็นป่องๆ นะ
เออ
ป๊าดโธ่ สู้เราบ่ได้อีกแล้วพี่น้อง สู้เซียนบ่ได้
แนวดัดตัดแยงพร้อมจน
หักแล้ว
บ่ โอ้ พอได้อยู่
ตามกันแล้วเว้ย
เออ
แต่ว่าช่วงเราเสียบเงียเราได้เวลาแล้วเนาะ
เอา พอได้ปน
พอได้ซื้อปลาทูพี่น้องเอ้ย
ปลาตองเอาไปนะ
บ่ เอาไปโลด
ห่วย
เอา นี่ตัวหนึ่งปลานิลหน่อย เอาไปโลด เดี๋ยวเอาแต่ปลาดุกอยู่ละ
เป็ดปลานิลหน่อย
นี่ปลานิลหรือปลาตะกะ
เอ้า ปลานิลมาใส่วะ
แม่นบ่
ปลานิลบ่เพิ่นตัว
เอา เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิยามสองเที่ยวบ่เอาแล้ว
ตัวเดียวพอได้ตัวนึง
เออ ได้ผู้ละกระสอบ โอ้
เอา คือบ่เอา บ่ คือบ่เอาปลาตอง เอาบ่
บ่มีหม่องขัง บ่มีหม่องแช่
บ่
มันตายหรอก แต่มันเป็นคือ
โอ้โห แฮงได้ตัวเดียวนึงพ่อใหญ่เอ้ย
โอ้
เอ้ย ได้สามตัวมื้อนี้
สามตัว บ่นับบ่ปลาตอง
บ่
ปลาตองประมาณ 3 โล
เอ้ย
อันเนี้ย สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้ อาทิตย์ขึ้นงามงาม ลุ้นเบ็ดกันครับ เช้านี่สิมีแต้มมีโตบ่ ขึ้นได้ปลาดุกยักษ์ตัวหนึ่ง โอ้ย เอาเลยครับ บ่เอาเลย โอ้ย เสียงพระทางโป่งตุงปง เหงื่อยังอยู่อยู่เลย ปลาตองอีกแล้ว เรียบร้อย เอ้า มีแต้มมีโตอยู่ กินเลิก เฮ็ดจีรีปานบักหอยไข่แท้ หลังใดก็ได้ หลังนี้เบ็ดเสียพี่น้อง เบ็ดเสียไปใส่ โอ้ นี่ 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 อันโกงของน้อง โอ้ย ปลาไหลแท้เด้อนี่ เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง โอ้ย บ่อยู่ บ่อยู่ ปกติได้หลายพี่น้อง ที่เอาถุงมาเก็บลืมเอามาจ่อย บักอีหยังบ่ล่ะ ลืมซื้อ ลืมแล้วพี่น้อง ซื้ออีหยังบ่นี่ โอ้ เต็มเลย เอาไปดองเนาะ ให้ฮู้จักพิมพ์มาบอกเด้อพี่น้อง ลืมซื้อมันละ พี่น้องมาเบิ่งเผิ้ง เมื่อวานใส่เบ็ดมาพ้อ สาวถอยยาวๆเลยพี่น้อง โอ้ย ห้างไกลเลย ว้าย ไปแล้วพี่น้อง บ่กล้าแล้ว เดี๋ยวหาคนมาเอาอยู่ มันขวางตะวันจ่อย แบบใหญ่เลย อันนี้คือเป็นแนวนี้พี่น้อง อยู่บ่ คันเบ็ดคือไปยังซ้อน โอ้ บ่อยู่จ้อย ทางนี้คือเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย อยู่บ่ คันยังเปียกๆอยู่เลย เอ้า เกือบถอน เขาก็หลุดนี่ โอ้ย แต่เสียดายอยู่เนาะ คันเบ็ดยังเปียกๆอยู่เลย ไปยามส้นพุ้นก่อน บ่ได้มายามส้นนี้ก่อน เบ็ดเกือบถอนเลย พ่อใหญ่มีสิหมานบ่พี่น้อง ลาวคือกู้เบ็ดแล้วเร็วแท้ โอ้ บ่คือเลยเนาะ ได้จักโต นี่ อีหลายแท้
บ่ได้ บ่ได้ คือกันแท้
เนี่ย
ปลาตองตัวเดียวก็
เหยื่อก็บ่หลอน เอาเข้าไปเนี่ย
เนี่ย
ไปเติมโมมันนะครับ